สวัสดีครับพบกับเราแล้วครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่นะครับ อ่าตอนเช้าๆวันนี้นะครับก็พาน้องลักกี้นะครับ ออกเดินเล่นออกกำลังกายตอนเช้าๆนะครับ อ่าก็เรากินหญ้าดูตรงนี้ก่อนนะครับลักกี้นะครับอ่ายังไม่ได้อาบน้ำนะครับวันนี้ยังไม่ได้อาบน้ำนะครับเดี๋ยวก็จะพาน้อง อ่าไปอาบน้ำตอนเช้าๆนะครับ แต่วันนี้ยังไม่ได้ลงไปอาบน้ำเลยนะครับ อาบสายยางดีกว่ามั้งลักกี้วันนี้นะครับไม่ลงน้ำสระเนาะ น้องหิวหญ้านะครับตอนนี้ก็ให้กินหญ้าไปก่อนนะครับ กินหญ้าอยู่ในบริเวณนะครับศูนย์คชศึกษานะครับ กับล้อรถคู่ใจทั้งสองข้างเลยนะครับอยู่ข้างหลังนะครับนู่นนะครับเอามาด้วยนะครับเนาะ อันนี้ก็บริเวณที่น้องเดินเล่นทุกวันนะครับ ก็ปล่อยนะครับปล่อยเดินเล่นนะครับตามสบายก่อนนะครับตอนเช้าๆนะครับเนาะ ก่อนที่จะไปเข้าป่านะครับหาของกินในป่าก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เลาะ กินหญ้าอยู่แถวนี้ก่อนนะครับลักกี้นะครับผม วันนี้อากาศน่าจะร้อนนะครับวันนี้ครับดูแดดนะครับจ้าเลยนะครับวันนี้ อ่าเดี๋ยวไปต่อนะครับลักกี้นะครับจะไปต่อจะเอายังไงนะครับอาจะกินหญ้าก่อนหรือเปล่านู่นนะครับ อ่าเรากินหญ้าก่อนนะครับเรากินหญ้าก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะพาน้องนะครับปาไปอาบน้ำแล้วก็เข้าป่าเหมือนเดิมนะครับน้องก็จะเป็นที่อยู่ตรงในป่านะครับเพราะว่าตอนกลางวันอากาศร้อนนะครับเนาะ ไม่ยอมไปไหนแล้วลักกี้นะครับ จะไปอาบน้ำหรือเปล่าเนาะวันนี้นะครับจะได้อาบน้ำหรือเปล่า หนูตัวมอมแมมเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะพาน้องไปอาบน้ำด้วยนะครับเนาะ ตัวอะไรลักกี้นะครับ <laughs> คล้ายๆแมมมอสเลย วันนี้ไม่เจอเพื่อนช้างนะครับเพราะว่าช้าง แต่ละเชือกก็เดินทางไปร่วมงานนะครับที่ จังหวัดสุรินทร์นะครับผมเนาะ ไปต่อแล้วตอนนี้นะครับ โน่นไปก่อนนะครับ ไปก็วางนะครับกินอีก กินก็ห่วงยางรถไว้ด้วยเนาะ เฮ้ย ไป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 เร็ว ไปนู่นไปที่พัก ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นนะครับ ออกกำลังกายทุกเช้าแล้วตอนนี้นะครับ อาบน้ำเรียบร้อยแล้ววิ่งอ้าวไปแล้ว แอบรถด้วยลูกแอบรถแอบรถแอบรถซ้ายซ้ายซ้าย เดินเล่นไปแล้วตอนนี้นะครับผม อ่ะวิ่งตามรถแล้วตอนนี้นะครับลักกี้นะครับนู่น ไปนู่นแล้วตอนนี้ อ่ะวิ่งแล้วลูกวิ่งเร็ว ออกกำลังกายตอนเช้าเลยนะครับแต่เช้าเลยนะครับวันนี้ครับเนาะ ไปไหนแล้วเจอนะครับ เจอตัวนี้เป็นยังไงลักกี้ เอา <laughs> เอา นี่นี่นี่ อ่าเส้นทางนี้ก็คุ้นเคยดีแล้วนะครับทุกๆวันครับ อ่าก็เดินทุกวันครับ ก็จำได้ดีนะครับเพราะว่าเดิน อ่ามาเส้นทางวัดป่าทุกวันนะครับเนาะ ได้กินกล้วยไหมวันนี้ไม่มีนะ แวะอีกแล้วแวะอีกแล้ว เอา แวะหาอะไร หลวงตาไม่อยู่ลูกหลวงตาไม่อยู่ <laughs> ดูดู เอาหลวงตาไม่อยู่ลูกไป มาเร็วไป เน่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 ดูดูนะครับ ดูดู อ่ามาขอ หาหลวงตาอีกแล้ว อืมไปต่อแล้วนะครับ <laughs> ก็แวะทุกวันนะครับแวะทุกวันนะครับวันนี้ก็หลวงตาไม่อยู่เนาะ ก็เคยได้กินกล้วยนะครับกับหลวงตานะครับ อ่าลักกี้ก็รู้เลยนะครับก็แวะ มาดูว่าหลวงตาอยู่หรือเปล่าวันนี้หลวงตาไม่อยู่นะครับลักกี้นะครับเนาะ อ่าไปต่อนะครับไปต่อนะครับ หลวงตาไม่ไม่อยู่ก็เดินต่อนะครับไปกินหญ้าดีกว่านะครับเนาะ ไปเร็ว ไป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  เดินต่อเดินต่อนะครับ เดินแต่เช้าออกกำลังกายหน่อยนะครับตอนเช้าๆนะครับเนาะ <laughs> มาฮะหลวงตาอยู่นี่ลักกี้หลวงตา <laughs> หลวงตาอยู่ทางนี้นะครับเมื่อกี้ก็เข้าไปหาทางนู้นนะครับ <laughs> กี้กี้
เล่นประจำบอก
ครับ
เห็นว่าแต่ก่อนมันเห็นมันจับเล่นประจำ
จะไปเอาตัวนั้นลูก หลวงตามานี่อ้าวได้กินแล้วตอนนี้นะครับนนครับเอาไว้จนกินจนได้เลยนะครับ กินครับกิน กินอยู่ครับ หมดแล้วลูก ขอบคุณค่าแล้วค่ะขอ ค่าก่อนขอบคุณครับครับหลวงตาก่อนครับ <laughs> ได้กินแล้วลูกจะแกะเอายางรถตรงนั้น นี่จะผูกไว้ตรงป่านะครับ
โอ้
วันนี้ไม่มีกล้วยนะครับเจอแล้วครับหลวงตานะครับ <laughs> ได้กินกล้วยกับหลวงตาแล้วครับเดินต่อแล้วครับลักกี้นะครับเนาะ เย่ จะแกะจะแกะเอาตัวนั้นหรือเปล่าหลวงตา <laughs> มีล้อตัวนั้นด้วยอ่าป้าป้า อย่าเอาลูกอย่าเอานะครับอ่าไม่เอาก็ปลูกต้นไม้นะครับปลูกต้นไม้ไว้นะครับเนาะ ไป ไปต่อลูกไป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 ต่อ ได้กินแล้วนะครับได้กินกับหลวงตาแล้วก็เดินต่อนะครับเนาะ ได้กินแล้วเป็นยังไงล่ะครับ เมื่อกี้ก็เจอแล้วนะครับหลวงตานะครับไปหาที่กุฏิตรงนู้นไม่เจอนะครับ พอมาเจออยู่ตรงนี้นะครับเราให้ ผลไม้น้องตรงนี้เองนะครับ วันนี้ก็ได้กินส้มนะกล้วยไม่มีเนาะ หลวงตาก็จะเอาส้มไว้ให้น้องลักกี้นะครับหลังจากที่บิณฑบาตมานะครับผม ก็จะกินทุกวันนะครับเพราะว่าลักกี้นะครับเดิน เส้นทางนี้ประจำนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้น้องลักกี้ด้วยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งคอมเมนต์นะครับ เป็นกำลังใจให้น้องลักกี้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของน้องในวันนี้นะครับขอบคุณครับ